ที่กรุงเทพมีแล้วครับ คนอาซาน คนอีกอมะ คนเป็นอิหมัมคนเดียวกัน ให้สลามข้างขวาเจอแมวนอนอยู่หนึ่งตัว ให้สลามข้างซ้ายเจอจิ้งจก3ตัว จะให้มัสยิดของเราเป็นแบบนี้ใช่ไหม ใครทำครับแต่ละบ้านต้องทำ พี่น้องอย่าลืมหะดีษนี้โดยเด็ดขาดไปเขียนไว้ในบ้าน กุลุกุมรออินวะกุลุกุมมัสอูรุนอันรออียะติฮี ทุกคนมีหน้าที่และทุกหน้าที่จะสอบสวนไปตามนั้น พ่อมีหน้าที่ ลูกรับผิดชอบลูกแม่มีหน้าที่รับผิดชอบลูกลูกมีหน้าที่ต้องเชื่อฟังพ่อแม่สามีภรรยาสามีมีหน้าที่ดูแลภรรยาภรรยามีหน้าที่ดูแลสามีนี่คือเรียกว่าอะไรเรียกว่าหน้าที่ วามัสอูรุนอันรอียะติฮีแล้วนบีบอกว่าเราจะถูกสอบสวนตามหน้าที่นั้น ถ้ามีตำแหน่งเพิ่มอ้าวตำแหน่งอิหมัมก็ถูกสอบเรื่องอิหมัมด้วยตำแหน่งคอเตบอ้าวเรื่องคอเตบตำแหน่งกรรมการเอาว่าไปตำแหน่งประธานชุมชนเอาว่าไป อย่าลืมหน้าที่ของเราต้องถูกสอบสวนครับ ถ้าชีวิตของเราลืมสิ่งเหล่านี้พี่น้อง โลกเนี่ยเดี๋ยวมันก็สลาย แต่กิยามะห์นูนวัลอาคิเราะติคอยรูวะอับกอ วันอาคิเราะห์นู้นเนี่ยมันถาวรกว่านี้เดี๋ยวก็สลายครับ สิ่งแรกที่อัลลอฮ์จะสอบสวนเราคืออามันของเรา อะไรครับ อาวลุมายุฮาซบุบิฮิลอับดุยามัลกิยามะติอัสศอลาตุลมักตูบะ เวลาพี่น้องฟื้นขึ้นมาในวันกิยามะห์อัลลอฮ์สอบสิ่งแรกคือนมาซฟัรดู อัลลอฮ์ไม่ได้ถามพี่น้องว่าอยู่บนโลกดุนยา อยู่จอไอร้อง มีต้นยางกี่มีสวนยางกี่ไร่ มีรถเก๋งกี่คันมีบ้านกี่หลัง มีอพาร์ตเมนต์มีห้องเช่ากี่หลังกี่ที่อัลลอฮ์ยังไม่ถาม ไอนะซอลาตุกะไอนะซอลาตุกิ ละหมาดฟัรดูอยู่ไหนเอามานี่เรื่องใหญ่ใช่ไหมเรื่องใหญ่ แล้วทำไมทำให้เรื่องใหญ่เป็นเรื่องเล็กครับ เดี๋ยวซุโบฮ์วันนี้พรุ่งนี้นี่วันใหม่แล้ว อันนี้วันอะไรครับเนี่ย อันนี้วันอะไรครับ อันนี้เขาเรียกคืนพฤหัส วันนี้ เช้าซุโบฮ์ถ้าไม่ละหมาด อัลลอฮ์ให้มาลาอิกะฮ์บันทึกความดีความชั่ว ถ้าปะมะตื่นขึ้นละหมาดลูกไม่ตื่นปะมะไม่ว่าก็ปะมะมีความผิด นี่ในสังคมของเรานะครับ อันนี้ในสังคมของเรา ฉะนั้นอยากให้พวกเรานั้นได้ตระหนักในเรื่องของความผิด